สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่านะคะพลังงานคนของคุณนะ คนของบุคคลชาวธาตุไฟนะคะที่จะส่งพลังงานมาถึงคุณวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าตอนนี้นะคะ คนของคุณนะ บุคคลของคุณมองคุณอย่างไรนะคะ วันนี้นะ อัปเดตสถานการณ์นะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคุณยังคนเป็นความรักนะคะเขาอยากมอบความรักให้คุณนะคะ ตอนนี้นะเขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มาทำให้เขาอะนะคะมีแรงบันดาลใจนะคะพบรักนะคะแล้วก็อยากจะเอาชนะฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นทางหน้าที่การงานนะคะแล้วก็รู้จักเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของตนเองนะคะให้มีความสุขนะเหมือนคุณมาปลุกพลังงานจิตวิญญาณของเขานะคะ เหมือนคนที่เขารอคอยมานานแสนนานเนี่ยสิ่งที่เขามองคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความสุขมีความโชคดี ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นหรือลงมือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะชาวธาตุไฟสิ่งที่เขามองคุณนะคะคุณมีความสุขได้ในทุกสถานการณ์นะคะสามารถมองเห็นโอกาส ในที่คนอื่นเนี่ยนะไม่สามารถมองเห็นแสดงว่าคุณต้องเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็มีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเองนะคะพึงพอใจประสบความสำเร็จและคนคนนี้นะคะรู้สึกเหมือนว่าคุณเป็นคนที่เขารอคอยนะคะที่จะใช้ชีวิตที่จะฟันฝ่าอุปสรรคนะในการดำเนินความรักความสัมพันธ์หรือเขารู้สึกว่าอยากมีความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเป็นการเอาชนะใจของตัวของเขาเองก็ได้นะในอดีตที่เคยเจ็บปวดเสียใจแล้วก็มองมุมภาพลบในความรักความสัมพันธ์ก็ได้คุณเป็นคนที่ทำให้เขานะคะอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุขขึ้นอีกครั้งนะสิ่งที่เขามองคุณมาดูความรู้สึกเขาตอนนี้นะคะเพื่อนๆ Five of Cups นะคะ คนคนนี้นะคะน่าจะเป็นสถานการณ์ที่อยู่ไกลกันกับคุณนะคะมีความเศร้ามีความเหงานะคะรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายน่าจะยังไม่ได้มอบความรักให้คุณ แล้วก็เขาก็ยังมุ่งมั่นนะคะที่จะโฟกัสที่ตัวตนของตนเองนะอาจจะเป็นคนที่โสดหรือกลับมาโสดนะคะพยายามโฟกัสที่ตัวเองเป้าหมายนะเป้าหมายคือการงานการเงินของเขาเองก่อนนะคะสถานการณ์ตอนนี้ความรักหมอว่าคุณและเขาน่าจะห่างหรืออาจจะยังไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือติดต่อสื่อสารหรืออะไรสไตล์นั้นนะคะอยู่ห่างอยู่ไกล นะเขายังโฟกัสที่งานเงินแล้วก็ความมั่นคงแล้วก็การประสบความสำเร็จนะคะทางการงานการเงินอะไรสิ่งนี้นะความรู้สึกของเขา นะเมื่อมีคุณเมื่อเจอคุณหรือเมื่อเห็นคุณนะคะคนคนนี้รู้สึกเหมือนว่าเขามีความสุขอะนะคะเหมือนตัวคุณเป็นน้ำทิพย์ชโลมมาที่ใจของเขานะคะให้เขามองเห็นถึงอนาคตหรือมีพลังกำลังกายใจนะคะ ที่จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จและเขารู้สึกเหมือนว่าผูกพันรู้สึกเหมือนมีความสุขเมื่อเขามองมาที่คุณนะคะแต่ตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่อยู่ไกลนะเป็นความรู้สึกเหมือนเหงาเป็นความรู้สึกขาดแคลนนะ รู้สึกเหมือนความรักยังไม่ได้ตอบโจทย์นะตัวเขาในอารมณ์ความรู้สึกของเขานะรู้สึกไม่มีความสุขอะรู้สึกเหมือนโชคไม่เข้าข้างรู้สึกคุณและเขาอยู่ไกลกันอะไรสิ่งนั้นก็ได้นะ แล้วก็ตอนนี้คนคนนี้นะคะรู้สึกได้ถึงพลังงานของ นะสิ่งที่ผ่านมา เหมือนเขากำลังคิดและก็ทบทวนสิ่งที่ผ่านมาว่าตัวเขาเองนะคะอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รับความรักความสำคัญนะคะในวัยเด็กก็ได้แล้วก็บ้านอาจจะไม่ได้มีฐานะดีนะคะรู้สึกขาดแคลน ในตัวตนที่เขามองคุณนะคะคุณประสบความสำเร็จคุณมีความสุขน่าจะเป็น หน้าที่การงานของคุณและก็ เรื่องฐานะอะไรสิ่งนี้นะคนคนนี้ความรู้สึกของเขานะคะเหมือนตัวเขาอะ ไม่มีอะไรที่จะเทียบเคียงกับคุณนะคะเนี่ยเขาถึงต้องรอในความสัมพันธ์นะคะว่าโอเคนะตอนนี้นะเขาโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินก่อนนะแต่เป็นสถานการณ์ที่เขารู้สึกเหมือนเหงานะคะไม่ได้เจอคุณยังคาดหวังนะเขาคิดและรู้สึกว่า นะในท้ายที่สุดเนี่ยคุณและเขาเนี่ยจะได้กลับมาเจอกันเป็นครั้งที่สองนะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าตอนนี้ตัวของคุณนะมีกำแพง นะมีกำแพงเพื่อปกป้องตัวเองนะไม่ได้เปิดให้เขาหรือเขาอาจจะมองว่าตัวคุณมีความสุขอยู่แล้วมีความสำเร็จอยู่แล้วมีความโชคดีอยู่แล้วดูแลตัวเองได้นะคะในมีความสุขแบบ ทำไมจะต้องเอาเขาเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วไปเฉลี่ยพลังงานที่ตัวคุณมีความสุขอยู่แล้วนะซึ่งตัวเขานะมีความขาดแคลนมีความรู้สึกยังไม่ได้รับการเติมเต็มมีความน้อยเนื้อต่ำใจมีความเหงาและรู้สึกเหมือนว่าทรัพยากรเขามีไม่มากพอที่จะดูแลตัวคุณให้มีความสุขคนคนนี้นะคะประสบการณ์เขาเป็นสิ่งนี้นะเขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเขาอะนะคะยังไม่น่าจะก้าวข้ามสิ่งนั้นหรือยังไม่ได้กล้าที่จะจีบคุณหรือยังไม่อยากที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้น่าจะเป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่คุณและเขานะน่าจะเงียบหายจากกันไปนะคะสิ่งที่หมอเห็นนะจากไพ่นะคะ ทีนี้มาดูซิว่าคนคนนี้นะกำลังคิดและอยากจะทำอะไรไหมแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต นะ Seven of Pentacles นะคะ เป็นพลังงานของนะคะเขากำลังพิจารณานะคะว่าตอนที่คุณรู้จักกันกับเขาเนี่ยนะความสัมพันธ์นี้นะรอการเติบโตหรือเขาอาจจะรอความสำเร็จหรือเงินของเขาก่อนนะคะก็เป็นไปได้นะเขาคิดสิ่งนั้นนะสิ่งที่เขารอคอยก็คือการประสบความสำเร็จนะการอยากจะกลับมาเพื่อพัฒนาความรักความสัมพันธ์สิ่งนี้เขารู้สึกว่าเขาทบทวนในอดีตด้วยนะคะอาจจะมีการพูด มีการที่เขาอาจจะแสดงปฏิกิริยาว่าตัวเขา ไม่ชอบเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะและตัวเขาอะนะคะไม่มี วุฒิภาวะนะมากพอทั้งทางด้านอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็การงานการเงินในอดีตนะคะไม่ได้ดูแลคุณเลยนะคะ ไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างเหมือนเขาอะนะไม่ได้เปิดรับนะคะไม่ได้ทำความรู้จักหรือไม่ได้ฉกฉวยโอกาสนั้นในอดีตเขารู้สึกเสียใจนะคะทีนี้คนนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาคิดนะว่าทบทวนว่านะจะทำอย่างไรให้ตัวเขาเนี่ยนะไม่รู้สึกว่า แบบ เชื่อมั่นและก็ศรัทธาที่จะมีความรักนะมอบความรักกล้านะกล้าที่จะมอบความรักให้คุณนะคะมีความกล้าหาญนะคะ คนนี้นะคะกำลังพิจารณาถึงความมั่นใจหมอมองเห็นถึง อีโก้ของเขานะคะ ความภาคภูมิใจของเขานะเพราะว่าคนคนนี้เขารู้สึกอยู่เสมอว่าตัวเขาอะมีน้อยหรือด้อยศักยภาพมากกว่าคุณนะคะทีนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะหมอจะต้องเจาะจงนิดหนึ่งนะคะชาวธาตุไฟเพราะว่าพลังงานผู้ชายนะคะ ถ้าเขารู้สึกว่าเขาอะนะไม่ได้มีอำนาจในตัวเองไม่มั่นใจในตัวเองไม่มีศักยภาพในตัวเองนะคะอีโก้ของเขาก็จะบอกว่าตัวเขายังไม่ได้ประสบความสำเร็จยังไม่ได้มีเงินที่จะดูแลคุณคุณมีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเองคุณเก่งคุณฉลาดคุณประสบความสำเร็จนะคะเขาก็ต้องมีสิ่งนั้นที่ทำไมคะให้มีวุฒิภาวะหรือมีอะไรที่พร้อมที่จะโชว์หรืออวดคุณศักยภาพของเขาเอง นะคะเขาคิดพิจารณาสิ่งนี้ว่านะตัวเขาน่าจะยังไม่เหมาะสมในอดีตนะ สถานการณ์นะเขากำลังจะควบคุมนะควบคุมอารมณ์ของตัวของเขาเองในเรื่องที่ว่าสถานการณ์ยังไม่เป็นใจนะความสัมพันธ์ที่ต้องเสียใจนะคะความรักที่เคยผิดหวังเสียใจนะเสียใจสถานการณ์ยังไม่เป็นใจ สิ่งที่เขาคิดตอนนี้นะว่า ตอนนี้จะทำอย่างไรให้ความสัมพันธ์นี้ไปได้หมอมองเห็นถึง เขาไม่ได้ดูแลเอาใจใส่นะคะเหมือนว่าเขารู้สึกขาดแคลนอยู่เสมอเขาเหมือนคิดว่าเขาไม่มีเวลาเขาไม่มีเงินเขาไม่มีอำนาจที่จะดูแลความสัมพันธ์ที่จะไม่ให้คุณและเขาเนี่ยต้องเสียใจอะไรสิ่งเนี้ยคนเนี้ยเกิดความกลัวนะชาวธาตุไฟคุณอาจไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติได้นะชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะผู้ชายของคุณนะหมอว่าเขารู้สึกอ่อนแอนะ อ่อนแอทางความภาคภูมิใจเมื่อยืนข้างคุณอะคุณเห็นไหมคะ เขามองคุณว่าอะไรนะคะไม่ว่าคุณจะมองหรือทำอะไรคุณมักประสบความสำเร็จเสมอเห็นไหมคะ Six of Pentacle Six of Wands ที่เขามองคุณและ The World อ่ะ คนอะไรเนาะจะโชคดีนะคะใช้ชีวิตแบบอิสระมีความสุขโอ้ประสบความสำเร็จมากเลยมีงานมีเงินนะคะไม่ว่าทำอะไรก็ได้รับข่าวดีอยู่เสมอนะคะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้รู้ก็ได้นะคะว่าตัวคุณจะต้องพยายามบากบั่นในการดำเนินชีวิตแค่ไหนเพื่อให้พลังงานของคุณเนี่ยนะคะประสบความสำเร็จนะคะมีความสุขและก็มองในมุมบวกว่านะสิ่งเก่าสิ่งเดิมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ฉุดรั้งนะคะคุณจะไม่สนใจนะคะคุณจะนะลงมือกระทำนะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามที่ใจคุณปรารถนาและทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จมีความสุขนะคะ เหมือนผู้ชายคนหนึ่งนะคะรู้สึกว่าเขาอ่ะไม่ได้โชคดีเหมือนคุณเทียบกับคุณแล้วเขารู้สึกตัวเล็กลงอ่ะนะผู้ชายคนนั้นรู้สึกสิ่งนี้ว่า เอ๊ะทำไมเขาต้องรู้สึกเหนื่อยเขาต้องรู้สึกเหมือนลำบากรู้สึกเหมือนขาดแคลนเมื่ออยู่ใกล้คุณพลังงานเขาดูอ่อนแอลงนะคล้ายๆคล้ายๆเหมือนเขารู้สึกตัวเล็กลงนะคะนึกออกไหมคล้ายๆเหมือนว่าพลังงานของชาวธาตุไฟที่เป็นผู้หญิงนะคะเหมือนพลังงานของตัวคุณอ่ะเหมือนพลังงานของมัสคิลีนนะคะนึกออกไหมนะทีนี้ทำให้ความมั่นใจของเขาที่จะนะสารภาพรักโทรหาเนี่ยนะเป็นความอ่อนแอเขาก็เลยได้แต่รอคอยนะคะรอคอยนะรอคอยคุณอะไรสิ่งนี้นะคะรอคอยคุณว่าเอ้ยสถานการณ์ยังไม่เป็นใจและเขาก็รู้สึกว่าถ้าเกิดคุณน่ะมีความสุขในความโสดแล้วก็มีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเองแล้วมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ perfect พร้อมบริบูรณ์แล้วเนี่ยนะคะคุณอาจจะไม่ได้ต้องการความรักหรือเปล่านะคะผู้ชายคนคนหนึ่งนะคะที่รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองว่ามีดีพอหรือมากพอนะทั้งทรัพย์สินเงินทองทรัพยากรหรือความเก่งเขาอยากจะมีอะไรที่มาอวดคุณนะคะมาโชว์คุณเนี่ย Emperor นะคะเขาอยากมีอะไรที่มาอวดคุณว่า ตัวเขาก็มี power นะตัวเขาก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรสักสิ่งสักอย่างนะคะและตัวเขาอ่ะมีดีที่จะมาโชว์คุณอาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณนะคะ ภาคภูมิใจเนี่ยเขากำลังไฟหาสิ่งนี้แปลว่าคนนี้นะคะ เขาเรียกว่า self-esteem เขาต่ำไม่ว่าเขาจะแสดงออกพฤติกรรมอย่างไรก็แล้วแต่นะคะที่คุณเห็นนะคะการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่หรือความมั่นอกมั่นใจในตัวเขาคนนี้ self-esteem ต่ำนะมีความมั่นใจน้อยเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ของอาจจะเกิดไม่ได้รับความสนอกสนใจนะคะ การบูลลี่ของสังคม การโดนตัดสินหรือการจัดอะไรบางสิ่งบางอย่างของสถานะความสัมพันธ์แฟนเก่านะคะ สมัยที่เขาอายุยังน้อย แฟนเก่าเขาอาจจะบอกว่าเขาจนเขาไม่มีอะไรที่เทียบเท่า เธอไม่สนใจเขานะคะเธอก็ทิ้งเขาไปหาแฟนใหม่หาแฟนต่างชาติ หรือว่าบ้านเขาจนไม่สนใจอะไรสิ่งนี้นะคะอันนี้มันเป็นปมปัญหานะคะที่เขาจะต้องจัดการนะคะ ความไม่มั่นใจในตัวเองนะความไม่ภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วก็อีโก้ของเขาก็เลยคิดว่านะถ้าเขารู้สึกอ่อนแอเห็นไหมคะเขาอยู่ในสถานะต้องทำงานเห็นไหมคะนั่งรอคอยด้วยความอ่อนแอของเขานะคะว่าเมื่อไรอ่ะตัวเขาอ่ะนะจะมีความภาคภูมิใจมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะและจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ตัวเองรู้สึกเสียใจนะรู้สึกเสียหน้าเหมือนคนที่ อยากจะวิ่งนะคะ1 กิโลเมตรอ่ะแต่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะไม่มีแรงที่จะวิ่งนะคะเขาก็เลยไม่ action หรือไม่ทำอะไรสิ่งนั้นนะคะหมอเห็นสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆนะ เอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่ซ่อนไว้ในความสัมพันธ์นี้นะคะนะ Clear นะคะ Head Space นะคือภาพสิ่งที่ไม่ดีอะนะคะสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยนะคะในหัวของเขาเนี่ยมันบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นสีเทาแสดงว่ามุมมองในความรักความสัมพันธ์นะคนของคุณบุคคลของคุณนะคะชาวธาตุไฟ คือมันเป็นภาพที่นะความรู้สึกของเขาว่าโลกอ่ะมันเป็นโลกที่หม่นเห็นไหมคะความรักที่ไม่สมหวังความรักที่ไม่เป็นสีชมพูความรักเป็นสีชาหรือโลกนี้มันเป็นสีเทานะคะมันไม่เป็นใจนะคะคือถ้าไม่มีเงินน่ะนะคะ อาจจะไม่ได้คนดีๆเช่นคุณอาจจะไม่ได้รับการตอบรับอะไรสิ่งนี้นะในความคิดของเขาว่าถ้าเขาไม่มีเงินไม่มีอำนาจนะคะเอามาอวดคุณน่ะ นะเห็นไหมคะเขามองสิ่งนี้ว่า ผู้หญิงทุกคนนะอยากได้ผู้ชายเก่งอยากได้ผู้ชายมีอำนาจใช่ไหมคะอยากได้ผู้ชายที่ดูแล take care มีความมั่นอกมั่นใจพร้อมที่จะปกป้องดูแลแน่นอนสิ่งนั้นที่เขาคิดมันก็ถูกต้องนะคะแต่ตอนนี้ตัวเขายังไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะ energy นะคะพลังงานของ ความรู้สึกของนะคะ hot and cold นะคะอันนี้ก็คือความรู้สึกของการร้อนนะคะความต้องการนะร้อนความต้องการนะคะทีนี้บางทีเขารู้สึกเหมือนว่าต้องการคุณมากๆนะและก็บางครั้งเขารู้สึกเหมือนว่าจะต้องทำตัวเหมือนเย็นชานะคะไม่ชอบความต้องการของตัวเองก็คือการไม่สามารถประสบความสำเร็จนะคะประสบความสำเร็จหรือการมั่นใจในตัวเองเขาไม่มั่นใจในตัวเองนะเขาไม่มีพลังงานที่ balance หรือสมดุลนะคะ energy นะ เหมือนว่าบางครั้งเขาทำท่าเหมือนว่ามั่นอกมั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะมี power อะไรสิ่งนี้นะคะ แต่ทีนี้บางครั้งเขาก็รู้สึกเหมือนเหน็บหนาวรู้สึกเหมือนตัวเองด้อยค่านะคะน้อยเนื้อต่ำใจในโชควาสนาของพลังงานของตัวเองนะคะ พลังงานก็ยังออกมาอีกนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยแหละนะคะมันทำให้คุณรู้สึกว่านะเขายังไม่ได้บอกอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือการสวมหน้ากากเข้าหากันนะคะมันก็เลยทำให้เขาเย็นชา มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะต้องเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะเขาไม่ได้กล้าเปิดเผยหน้ากากไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกนะเขาเลยทำตัวเหมือนเย็นชานะคะพลังงานอันนี้นะคะ Judgment อยู่กับ Judgment พอดีเลยนะคะ บอกว่านะสถานการณ์นะคะเห็นไหมคะ ฝนที่ตกนะคะสถานการณ์ที่ฟ้าร้องนะมีความกลัวที่ซ่อนนะก็คือความเจ็บปวดความเจ็บปวดความเสียใจนะกรรมหรือวิบากกรรมอะไรต่างๆนะคะที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้เป็นสิ่งนี้นะตอนนี้นะความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟนะ breaking point นะแสดงว่า1ความสัมพันธ์นี้หยุดชะงักลงนะคะ นะคุณโฟกัสความสำเร็จของคุณตัวคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองนะพลังงานของคุณดีคุณตื่นรู้นะคะคุณเข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่พลังงานของคนคนนั้นเนี่ยคิดว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีคุณค่าเหมาะสมที่จะอยู่เป็นโสดและเขาก็ไม่เชื่อมั่นศรัทธาเรื่องความรักนะคะแต่เมื่อเขาเจอคุณเนี่ยเขาพยายามนะเอาพลังงานของคุณเนี่ยนะคะเพื่อทำให้เขาเนี่ยลดกำแพงของนะคะอารมณ์ความรู้สึกที่ขาดแคลนโหยหาเศร้าเหงานะคะความสัมพันธ์นี้มันก็เลยทำไมคะยังไม่ได้เปิดนะคะความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในลักษณะของฝนตกฟ้าครึ้มๆนะคะเนี่ยเป็นความกลัวที่อยู่ในใจของเขานะคะ breaking point ความสัมพันธ์ที่เบรกนะคะเบรกอยู่นะคะเบรกพลังงานนะคะหรือหยุดนะเป็นการแช่แข็งแช่ดองยังไม่ได้ action ทำอะไร แต่ถามว่าคนคนนี้ มีความรู้สึกรักคุณไหมคุณเป็นเป้าหมายที่เขาอะ สมมุติว่าคนนี้เจอคุณนะเขามีแรงผลักดันหลายอย่างเลยนะคะที่อยากจะประสบความสำเร็จเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอยากมีเงินขึ้นนะคะคุณเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาอยากมีทรัพย์สินหรือทรัพย์สมบัติอะไรก็แล้วแต่นะคะซึ่งจะนำมาซึ่งนะการประสบความสำเร็จทางชีวิตหรือความมั่นอกมั่นใจในตัวเองที่จะนะเมื่อเจอคุณแล้วเนี่ยนะเขาอยากจะทำสิ่งนั้นนะคะให้สำเร็จนะคะเพื่อนๆนะคะเอาละค่ะสิ่งที่นะเขาอยากบอกถ้าเขาบอกคุณได้นะชาวธาตุไฟนะคะมาดูซิ ความรู้สึกของคนคนนี้บุคคลของคุณชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะที่ส่งมาถึงคุณวันนี้เขาอยากบอกอะไรถ้าบอกคุณได้ ฉันไม่เคยรู้เลยว่าการรักใครสักคนจะเจ็บปวดได้มากขนาดนี้หัวใจผมมีแต่ หัวใจรักผมมีเพียงแต่คุณตลอดไป นะคะ เรารักกันอยู่ไหม ร่างกายผมอยู่นี่แต่หัวใจผมไปอยู่ที่คุณ ฉันเกลียดการอ่านข้อความเก่าแล้วเริ่มจะคิดถึงเขาคนนั้นอีกครั้งนะคะก็คือเขาอ่านข้อความคุณซ้ำๆซ้ำๆที่เคยแชทกันอะไรสิ่งนี้นะคะ แล้วก็คิดถึงคุณนะคะ ฉันรอเธอเสมอนะที่รัก นะที่เราต้องเจ็บปวดกับความรักไม่ใช่เพราะมันจากไปหรอก เพราะมันยังคงอยู่ต่างหากนะคะ อันนี้นะเป็นข้อความที่หมอแจนเขียนขึ้นมาเนาะมันรู้สึกสะท้อนถึงความรู้สึกของคนคนนั้นเนาะสมมุติว่าคุณและเขาห่างกันไปเนี่ยนะคะเขาก็รู้สึกเจ็บปวดมากพอแหละนะคะแต่ก็นะคะไม่ได้รู้สึก เจ็บปวดมากเท่าไหร่ก็คิดว่ามีโอกาสมาเจอกันได้แต่นะความเจ็บปวดมากกว่าก็คือเพราะว่าเรายังรักคนที่ห่างเราไปหรือคนที่หายเราไปหรือความสัมพันธ์ที่มันจะต้องยังทำอะไรไม่ได้อะไรสิ่งนั้นมากกว่านะคะ ตัวเขาอยู่ที่นู่นแต่ใจเขาอยู่ที่คุณนะคะแสดงว่าคนนี้จะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในอนาคตนะคะเมื่อนะคนคนนี้นะคะมีความมั่นใจในตัวเอง self-esteem คนนี้เขาต่ำแล้วก็มุมมอง mindset ในหัวของเขานะคะไม่ได้ balance ไม่ได้สมดุลนะคะบางทีเขาก็น่าจะแบบโมโห อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างบางครั้งเขาก็ทำตัวเหมือนเย็นชาอย่างเงี้ยนะคะเหมือนมีความต้องการคุณมากๆสักพักเขาก็บอกว่าความรักเดี๋ยวมันก็เจ็บปวดเสียใจอย่าเพิ่งทำอะไรเลยทำงานหาเงินก่อนเถอะเดี๋ยวถ้าเราไม่มีเงินให้เขาไม่สามารถปกป้องดูแลเขาก็อาจจะดูถูกเหยียดหยามเราในอนาคตนะคนนี้ก็เลยเลือกที่จะอยู่โสดหรือเลือกที่ยังจะไม่ทำอะไรก่อนนะคะเพื่อนๆแต่อย่างน้อยๆแหละเราได้รู้ว่านะคะคนนี้รักคุณแล้วนะคะและก็โฟกัสที่คุณนะคะเหมือนประหนึ่งว่า เขาเจอคนที่เป็นแรงบันดาลใจนะคะฉุดเขาขึ้นจากอารมณ์นะคะความรักความรู้สึกที่ผิดหวังเสียใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาอะนะทำอะไรที่ประสบความสำเร็จให้คุณพึงสังเกตว่าคนคนนี้ตั้งแต่รู้จักคุณนะคะเขานะจะพยายามสร้างแรงผลักดันโดยการดูคุณเป็นไอดอลนะคะว่าเขาจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้หมอเชื่อว่าคนคนนี้แอบส่องคุณอยู่ทางโซเชียลออนไลน์แล้วก็ดูมองเห็นถึงการประสบความสำเร็จการถึงไลฟ์สไตล์ที่มีความสุขของคุณไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลแพลตฟอร์มไหนที่คุณสามารถเปิดเป็นแบบนะสาธารณะอะไรสิ่งนั้นนะคะหมอเห็นสิ่งนั้นนะเอาละค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ คอมเมนต์นะคะพูดคุยได้นะคะใต้คลิปนะว่าตรงหรือเปล่านะคะ สำหรับสมาชิกช่องนะคะสิทธิพิเศษนะคะ65 บาทได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะก็แอดไลน์ ID มานะคะเบอร์บัญชีที่หมอแจนปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะหรือใครอยากโอนยอดสนับสนุนก็ตรงนั้นนะคะเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะขอบคุณและสวัสดีค่ะ